ครับกลับมาจับดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กรักเป็นประจำทุกวันหยิบแต่ล้านสุดยอดนะครับเมื่อวานนี้ก็โอ้โหท่านที่ติดตามทางเรานี่ก็ถือว่าสุดยอดนะเมื่อวานนี้ก็ผมบอกแล้วทั้งเก้าเจ็ดทั้งหกสี่นี่แหละที่ผมบอกไปที่ผมปล่อยไว้ตรงนั้นนะ <laughs> นะบางทีมันก็มีอะไรมาสะกิดใจเราเหมือนกันนะท่านฟังไปท่านดูไปก็ต้องมีอะไรสะกิดใจนะแต่โอเคตามระบบเมื่อวานก็มาได้ตามระบบนะส่วนใบเขียวก็อาจจะมีเมื่อวานนี้อาจจะ นู่นนี่บ้างนะก็ธรรมดาแต่ว่าท่านต้องศึกษาให้ดีในใบเขียวเนี่ยถ้าศึกษาให้ดีเข้าใจแล้วผมว่าอ่ามันเป็นแผนที่อะไรสักอย่างเดี๋ยวผมจะเอามาอ่านให้ฟังมีคนตั้งมาแล้วนะมั่งจะเรียกว่าอะไรนะอ่ามีคนอ่าของเราบายอ่าบายพุทธิพงศ์นะ <laughs> บายพุทธิพงศ์บายพุทธิพงศ์ <laughs> อะไร The Star of Map บายพุทธิพงศ์ <laughs> นะเพราะนั้นก็ถือว่าสุดยอดนะสุดยอดวิชาเรานี่ถือว่าสุดยอดใครที่เรียนได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วผมก็บอกแล้วว่าถ้าใครรู้ก่อนก็ได้ก่อนนะ ถ้าอ่าอ่าเขาเรียกว่ารู้ก่อนได้ก่อนถ้าเกิดลังเล อ่าเก้กังไม่แน่ใจก็อาจจะไม่ได้รู้ก่อนได้ก่อนนะก็เรียกรู้ก่อนได้ก่อนเมื่อกี้ผมพูดอยู่แล้วว่ารู้ก่อนได้ก่อนแต่ว่า รู้ที่หลังก็อาจจะอาจจะ อาจจะรู้ที่หลังอาจจะอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้แหละแต่รู้ก่อนได้ก่อนแน่นอนวิชาเรานะครับนี่คือช่อง AHi Channel คือลักนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงกระโชคเป็นจรงคธาตุเนี่ยมาพูดคุยกับคุณฟังเป็นประจำมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นเป็นถึงความสำเร็จส่องดาวเห็นเป็นสติก็เลยตามนั้นนะที่จริงในเรื่องของวิชาดวงดาวจริงๆเนี่ยมันเป็นอัศจรรย์นะ ที่จริงดวงดวงเมืองไทยเราเนี่ยถ้าจริงดวงประเทศไทยเราเนี่ยมันจะมีสองดวงที่สำคัญนะสองดวงที่สำคัญแต่ส่วนใหญ่ผมก็จะเห็นแต่คนเอาดวงเมืองอะครับ ดวงเมืองมาวิเคราะห์มาอะไรกันต่างๆนานาแต่ในดวงเมืองไทยเนี่ย ใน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 เรื่องของยุคของเมืองไทยจะมีอยู่สองดวงที่สำคัญมากที่สุดนะใครรู้ก็แจ้งมาหน่อยแล้วกันนะมีสองดวงที่สำคัญมากที่สุดและสองดวงเนี่ยก็เป็นดวงที่น่าศึกษาเพราะว่าแต่ละดวงดาวแต่ละเลขแต่ละดวงดาวอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะเขาจะมีแรงสัมพันธ์กันเดี๋ยววันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ให้ดูนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมวันสบายสบายท่านไม่ต้องไปคิดอะไรมากวันอาทิตย์ไม่ต้องคิดอะไรมากวางใจใส่ตังรอเด้งนะวางใจใส่ตังรอเด้งอ่าล็อกเป้าบีบท่านมีวิชาอยู่แล้วท่านก็ใส่เต็มใส่เต็มที่นะครับล็อกเป้าบีบใส่เต็มที่เมื่อวานไม่รู้ไปลงที่ไหนนะเมื่อวานไม่รู้ไปลงที่ไหนท่านแจ้งมาหน่อยแล้วกันแต่ลงลงแน่แต่ไม่ลงที่ไหนแค่นั้นเองนะลงลงแน่ไม่รู้ลงที่ไหนแค่นั้นเองนะ แต่วันนี้ก็ลงอีกล็อกเป้าบีบเนี่ยผมก็ลงอีกแหละใครรู้ก่อนได้ก่อนแน่นอนชัดเจนมากๆนะก็เก็บเอาไว้นะรู้และเก็บเอาไว้ส่วนวันที่สิบห้ามีนาคมท่านใดที่ รับแจ้งแล้วท่านต้อง อ่าท่านต้องอ่าถ้าท่านไม่ไปต้องแจ้งนะถ้าผมจะได้ให้คนอื่นไปแทนอย่างเงี้ยวันที่สิบห้านะวันที่สิบห้านะวันที่สิบห้ามีนานี้นะที่เดิมนะครับวันที่สิบห้ามีนาที่เดิมท่านใดยังไม่ได้พิกัด ที่จะไปก็แจ้งมานะครับผมจะส่งพิกัดให้ท่านไปนะครับวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่เก้านะเหลือหกวันนะครับวันที่เก้านะครับส่วนในเดือนเมษายนวันที่ห้าที่หกเราจะสัญจรไปที่นครนายกนะท่านใดที่จะเดินทางไปกับเราอันนี้ไปศึกษาอย่างลึกซึ้งหน่อยนะไปศึกษาอย่างลึกซึ้งวันที่ห้าที่หกนะครับไปวันที่ห้ากับวันที่หกนะไปวันที่ห้ากับวันที่หกเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปเสาร์อาทิตย์แล้วก็ ท่านใดที่จะเดินทางไปกับเราก็แจ้งไปรับแค่เก้าท่านนะแค่เก้าท่านเองนะว่าจะรับเยอะแต่ว่าผมอยากจะได้ไปรถคันเดียวกันนะเอารถคันเล็กๆไปอ่ะนะเอารถคันรถตู้ไปอ่ะนะไปคันเล็กๆจะได้พูดคุยกันในรถด้วยจะไม่ได้สอนได้พูดได้คุยกันในรถด้วยไงแต่พอไปถึงปุ๊บเราก็เอาทานข้าวทานอะไรเสร็จสับเรียบร้อยก็มาสัมมนาเล็กน้อยอาจจะเดินท่องเที่ยวแล้วก็ไปอธิษฐานจิตกับแม่ตะเคียนร้อยปีนะถือว่าสุดยอดมากแม่ตะเคียนนี่ร้อยปีเนี่ยเดี๋ยวเราไปตรงนั้นเสร็จแล้วตื่นเช้ามาเราก็อาจจะมีการสัมมนาช่วงเช้าเล็กน้อยนะแล้วเสร็จแล้วเที่ยงเที่ยงเราก็ออกเดินทางไปก็พูดคุยกันในในรถอีกทีหนึ่งแล้วก็อาจจะแวะตรงนู้นตรงนี้บ้างมีที่แวะเราก็แวะกันไปเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี นำความมั่งคั่งรุ่งเรืองนำนำความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยมาสู่เราเพราะไปยกเรียกยกฐานะยกความเป็นอยู่ยกความร่ำรวยยกโชคยกลาภมาสู่ตัวเรายกทุกอย่างมาใส่ตัวเราความร่ำรวยมั่งคั่งมาใส่ตัวเราเลยนะนี่คือไปนครนายก <laughs> นครนายกนะเพราะฉะนั้นก็วันที่ห้าที่หกนะวันที่ห้าที่หกนะครับ มันรีบจองไปหน่อยนะครับใครจะไปกันแจ้งมานะครับผมจะได้เซตรายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่ายที่พักอาหารพร้อมนะที่พักพร้อมอาหารพร้อมอาการเดินทางยามาพร้อมส่วนท่านใดที่เอออาจารย์อยากจะไปแต่ว่าสะดวกในการที่จะขับรถไปท่านแจ้งผมมาท่านแจ้งผมมาผมจะได้ล็อกบล็อกที่ให้นะครับแล้วก็ท่านแจ้งผมมาท่านขับรถไปเจอกันแต่ว่าไปกับผมก็เก้าท่านนะถ้าไปเดินทางกับผมถ้าไปกับผมก็จะดีหน่อยที่เราได้พูดได้คุยกันในรถส่วนท่านใดที่เดินทางไปก็ถือว่าไปเที่ยวแล้วก็ไปเจอกันสัมมนากันที่นู่นอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะก็ได้เหมือนกันนะก็แจ้งมาแจ้งมานะครับแจ้งมาแจ้งมาแล้วกันนะจะเอาแบบไหนแจ้งมานะแจ้งมาอ้าววันนี้ก็ตามนี้นะครับขอบคุณนะน้ำมันครีมน้ำมันม้าบายูนะโดยพี่พรนะแล้วก็สบู่สูตรพิเศษนะสายปิ้งนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าใครอยากจะสนับสนุนช่องรายการก็ท่านสามารถ สั่งไปได้นะแล้วก็ใครอยากสนับสนุนช่องรายการก็ ได้ทางธนาคารออมสินศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สอง สี่ หกนะครับพุทธิพงศ์อินทรานะครับตามนั้นนะ อ่าคือคือในเรื่องของดวงเนี่ย มันมีมันมีมันมีหลายอย่างเดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาวิเคราะห์ให้ดูนะเอาวิเคราะห์แต่ละดาวมันเป็นยังไงมันมีอิทธิพลยังไงอย่างผมจะเอาตรงนี้เอามาวิเคราะห์ให้ท่านดูเป็นหลักวิชาหนึ่งที่ผมยังไม่เคยสอนนะที่ยังไม่เคยสอนท่านที่ยังไม่เคยอะไรท่านต่างๆนานาแต่ก็จะเอาไปพูดคุยในวันที่อ่าในวันที่ห้าที่หกนี่แหละนะวันที่ห้าที่หกแต่วันที่สิบห้าอาจจะแยมแยมให้นิดหนึ่งแต่ว่าวันที่ห้าที่หกจะพูดให้ฟังนะจะพูดให้ฟังแต่นี่ว่า มันมีมันมีอันหนึ่งที่ที่ที่ผมจะเอาเอาผมอยากจะเอาเออเรียกว่าเอาอะไรเอาตัวอย่างมาให้ท่านดูนิดหน่อยอ่ะผมว่าจะเอาเอาเอาตัวอย่างมาให้ท่านดูนิดหน่อยนะเอาเอาตัวอย่างมาให้ท่านดูนิดหน่อยอย่างคราวที่แล้วเนี่ยเอาเอาดวงเอาดวงตัวอย่างคราวที่แล้วมาให้ท่านดูนะเอาดวงตัวอย่างคราวที่แล้วคราวที่แล้วของรัฐบาลไทยก็คือวันที่หนึ่งมีนาใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาดวงตัวอย่างให้ดูมาวิเคราะห์ให้ดูก่อนนะอันนี้เอาดวงตัวอย่างมาให้ดูนะวันที่หนึ่งมีนานะผมจะเอาดูตัวอย่างเอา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 เรียกว่าเอาดวงตัวอย่างให้ดูของวันที่หนึ่งเขาเรียกว่าวันที่หนึ่งมีนาแต่นี่ผมจะใช้หลักวิชานี่แหละใช้หลักวิชานี่ว่า ในความ โยงใยดวงดาวต่างๆมันเป็นยังไงเนี่ยผมจะใช้หลักวิชานี้มาให้ท่านดูนะส่วนท่านใดที่อยากจะศึกษาเรียนรู้ก็สามารถสมัครเรียนได้นะศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์นะ add ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด B A N M O R D O O หนึ่งเก้าแปดแล้วก็ทักไปนะครับถือว่าเป็นสุดยอดวิชาเหมือนกันนะทั้งด้านโหราศาสตร์ผมถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดวิชานะด้านโหราศาสตร์ผมถือว่าสุดยอดวิชานะแต่ว่าในในในดวงในดวง กรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะเอาดวงเมืองมาวิเคราะห์กันใช่ไหมแต่มันมีดวงที่สำคัญอยู่อันหนึ่งแหละเขาเรียกว่าเป็นดวงที่สำคัญอยู่อันหนึ่งของของดวงไทยแต่ว่าผมไม่เคยเห็นใครเอามาวิเคราะห์นะแต่ก็อาจจะติดเรื่องเงื่อนไขอะไรต่างๆนานาก็ได้แต่ถ้าไปในวันที่ห้าที่หกเนี่ยเราสามารถที่จะคุยกันได้นะและไปวันที่สิบห้าท่านก็สามารถที่จะได้ฟังเรื่องราวต่างๆตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าผมจะเอาไปพูดคุยตรงนั้นด้วยนะในชุดวิชานี้นะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาวิเคราะห์ท่านดูนะวิเคราะห์ท่านดูก่อนเนี่ยอันนี้มันของหนึ่งมีนานะท่านต้องเข้าใจก่อนนะมันเป็นของหนึ่งมีนา หนึ่งมีนาที่ผ่านมานะแล้วก็วันที่สิบหกมีนาเราจะไปวิเคราะห์วันที่สิบห้านะวันที่สิบห้าเราจะไปวิเคราะห์กันให้ให้รู้นะไปไปวันที่สิบห้าเราจะวิเคราะห์ให้ท่านดูนะไปวิเคราะห์ท่านดูในใน ในในเนี่ยอย่างคราวอย่างคราวที่แล้วท่านดูตรงนี้นะ อันนี้ ดี เจ อาร์ อย่างคราวที่แล้วสองกับหกเนี่ยสองกับหกนี่เขาเขาไม่มานะคราวที่แล้วเขาไม่มาเหมือนกันนะแต่ว่าเราต้องดูจากตัวอื่นด้วยไอ้ว่าดาวเจ้าฤกษ์เขาเป็นยังไงแต่ว่าถ้าท่านมามองจากดวงดาวนี่ของคราวที่แล้วนะวันที่หนึ่งมีนานะไม่ใช่ของของวันที่สิบหกมีนานะของวันที่สิบหกมีนาเดี๋ยวผมเอาวิเคราะห์วันที่สิบห้านะวันที่สิบห้าที่ที่ที่งานจิบกาแฟนะที่งานจิบกาแฟนะก็ขอบคุณ ท่านคณะเจ้าภาพนะที่เป็นเจ้าภาพให้นะก็ดรสมิธนะขอบคุณท่านมากๆด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่ไปก็ขอบคุณด้วยนะก็ขอบคุณดรสมิธขอบคุณคณะของคุณพิมพ์ครับที่เป็นเจ้าภาพนะทั้งกาแฟแล้วก็ทั้งอาหารนะครับขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณด้วย นะส่วนค่าวิชาค่าอะไรต่างๆแล้วแต่ท่านแล้วแต่ท่านท่านที่ไปแล้วแต่ท่านแต่ว่าบางทีก็สนับสนุนมาแล้วก็ไม่เป็นไรตามที่ผมบอกไปนะนั่นก็เรียกสนับสนุนในส่วนในส่วนหนึ่งที่ท่านไม่ได้สิทธิ์ที่ได้ไปฟรีไงที่ท่านเออไม่ใช่ไม่ใช่พูดคำว่าฟรีแล้วกันที่ได้ที่ท่านไม่ได้ไปแบบอ่าก็เรียกไม่ได้ไปอ่าในงานที่มีเจ้าภาพเอางี้แล้วกันเนาะแต่นั่นใดที่ก็สนับสนุนช่องรายการไปได้ตรงนั้นนะก็ ก็ลักษณะนั้นส่วนเดือนวันที่ห้าที่หกนี้ก็เหมือนกันนะท่านใดที่จะไปก็มีการสนับสนุนแต่อาจจะนั่นขึ้นมากหน่อยเพราะมันเดินทางมันเดินทางไปต่างต่างอ่าไปเดินทางไปออกนอกพื้นที่นะเขาเรียกว่าสัญจรนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับตามนั้นนะ ว่านไปตามนี้ แล้วก็ท่านดูอันนี้ของวันที่หนึ่งมีนานะท่านอย่าไปคิดว่าของวันนี้นะเนี่ยวันที่หนึ่งมีนาท่านดูตรงนี้ครับ ท่านดูตรงนี้ว่าอ่าท่านดูตรงนี้ว่าดวงดาวท่านดูลักษณะการการดูแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะไปสอนอีกทีหนึ่งอย่างเขาเรียกว่าอย่างอย่างห้าเนี่ย ตัวตัวห้าเนี่ยท่านดูนะตัวห้าเนี่ย ตัวห้าตัวเนี้ยนะก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาส่งอ่าเขาส่งกระแสมาถึงห้าตัวเขาเองคือห้าเนี่ยมาจากเรือนอ่าเขาเรียกมาจากเรือนตัวเองก็คือราศีธนู แล้วมาจากเรือนอีกเรือนหนึ่งคือราศีมีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นห้าที่อยู่ราราศีไอ้ตรงราศีพฤษภเนี่ยเพราะฉะนั้นเขาก็ได้รับแรงสนับสนุนจากอ่าเลขศูนย์คือดาวมฤตยู เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อดาวใดก็ตามที่มันมีได้รับแรงสนับสนุนเนี่ยห้าตัวเนี้ยนะก็มีมีแนวโน้มเพราะว่าเป็นตำแหน่งจุลจักรด้วยไงได้เป็นตำแหน่งจุลจักรด้วยก็จะได้รับแรงจากตรงนี้เอง แล้วก็เป็นลาภะต่อลัคนาใช่ไหมและเป็นลาภะต่อลัคนาแล้วก็ไปเป็นอ่าเขาเรียกว่าไปอยู่ในเรือนอ่าสาชะของตนุรักษ์อีกทีหนึ่งเพราะนั้นเลขห้าก็เลยได้ได้แลกความเขาเรียกว่าได้รับความสนับสนุนจากดวงดาวดาวจันทร์คือเจ้าเรือนลัคนาเจ้าของบ้านเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพฤหัสได้รับแรงสนับสนุนดาวพฤหัสก็มีโอกาสได้มาสูงนะได้มาสูงลักษณะนี้นะส่วนอีกอันหนึ่งในกลุ่มดาวอีกกลุ่มหนึ่งก็สองสี่แปดหกเนี่ยท่านดูนะสองสี่แปดหกเนี่ยครับสองสี่แปดหกเนี่ยเขาเรียกว่าดาวมันรับแรงสนับสนุนกันแต่ท่านต้องดูด้วยว่าสองสี่แปดหกดาวตัวไหนที่ที่มีอิทธิพลได้มากกว่าถ้าเรามองจากตรงนี้ก็คืออ่าดาวแปดใช่ไหมดาวแปดเนี่ยเป็นดาวลักษณะที่ได้รับแรงสนับสนุนมากกว่าแล้วก็ดาวสี่อย่างเงี้ยก็ได้รับแรงสนับสนุนที่มากกว่านะได้รับแรงสนับสนุนที่มากกว่าเพราะว่า แปดกับสี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหลักเลยแล้วก็สี่เนี่ยกำลังจะมีแนวโน้มที่จะเพ่นได้ด้วยส่วนหนึ่งนะองศาเขาเขาไม่ได้อยู่ในจุดอับเขาไม่อยู่ในจุดดับของเขาเขาอยู่ในจุดที่จะเพ่นของเขานะแล้วก็ส่งกระแสไปถึงอ่าเลขสองคือลัคนาไงมันส่งกระแสถึงเลขสองนะเลขสองก็ไปอยู่กลุ่มกับสี่แปดหกเนี่ยเพราะนั้นเลขสี่แปดหกเนี่ยเป็นเลขที่มีอิทธิพลสูงนะคราวที่แล้วเนี่ยเลขสี่แปดหกมีอิทธิพลสูงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านท่านจะยิงเลขตัวนี้ท่านก็เอาเมื่อกี้มีมีห้าใช่ไหมถ้าเกิดว่าท่านมองจากตรงนี้ท่านก็มีห้าเนี่ย มีห้ากับศูนย์ตรงเนี้ยยึดห้ากับศูนย์ไว้ก่อนก็ได้ใช่ไหมอ่ายึดห้าไว้ก่อนก็ได้เพราะห้ามันได้รับแรงส่งผลได้รับแรงสนับสนุนส่งผลที่รับแรงสนับสนุนนะคือห้าใช่ไหมก็จะจัดเป็นห้าสี่นะห้าสี่ห้าอะไรอ่ะห้าสี่ห้าหนึ่งห้าห้าอะไรเงี้ยก็ได้นะคือจัดไปตามนี้เลยคือยึดห้าไปหลักไว้ก่อนนะห้าสี่ห้าสี่ห้าห้าสี่ห้าห้าสี่ห้าแปดห้าหกนี้ก็ได้เนี่ย คือยึดแรงเอาตรงนี้ไปก่อนเลยยึดแรงดาวเขาครับถ้าเอาตามวิเคราะห์ตามนี้นะนี่เดี๋ยวผมไปสอนการสัมพันธ์การให้แรงกันยังไงอะไรต่างๆนานาอย่างนี้นะก็ก็ถือว่าเป็นหลักเหมือนกันก็ถือว่าเป็นหลักในการนำมาพิจารณาเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็สำคัญนะและยังส่งกระแสไอ้ไอ้กลุ่มเนี้ยกลุ่มดาวกลุ่มเนี้ยครับอ่าเก้าสี่แปดหกสองเนี่ยกลุ่มดาวเนี่ยก็เรียกกลุ่มดาวก็เรียกว่าเป็นกลุ่มดาวส่งกระแสกลุ่มดาวส่งกระแสโดยเฉพาะสี่แปดหกก็เรียกว่าได้ได้ก็เรียกว่าได้อ่าได้อ่าได้อะไรได้อ่าได้ mobilize ใช่ไหมได้ mobilize คือตำแหน่งดาวเป็น mobilize เอ็ม ทู ดี ไงที่เรียก เอ็ม ทู ดี ก็ถือว่ามีโอกาสมาสูงและเก้าตัวนี้ก็ถือว่าไปส่งกระแสถึงสองสี่แปดหกก็เลยได้ได้ impetus คือได้ตัว ไอ เก้า เพราะฉะนั้นลักษณะตรงนี้มันจะมีแรงสูงส่งมานะเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังในวันที่สิบห้านี้นะว่า impetus แล้วก็ในเรื่องของ mobilize impetus ในเรื่องของกาลกะ คือการลกของดาวนี่คืออะไรบ้างเงี้ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังดาวใดก็ตามที่เข้าการกหรือว่าเป็น เทวสนธยาดาวใดที่เป็นลักษณะของการกะหรือการกะที่เรียกการกหรือเทวสนธยาอสูรสนธยาพวกนี้มันจะมีแรงมันจะมีแรงขับเคลื่อนมันจะมีแรงขับเคลื่อนเพราะนั้นอันนี้น่าศึกษาน่าเรียนรู้มากๆนะเดี๋ยวผมจะได้ไปอธิบายฟังอันนี้คราวที่แล้วนะอันนี้ของมีนาคราวที่แล้วผมพูดให้ฟังนะครับตามนี้นะตามนี้เลยนะครับในลักษณะตรงนี้ด้วยแม้แต่ในกลุ่มดาวที่เขาไปอยู่ในกลุ่มดาวที่ไปอยู่ในกลุ่มฤกษ์ต่างๆที่เขาไปอยู่ในกลุ่มฤกษ์ต่างๆเนี่ยดาวดวงนี้ไปอยู่ในกลุ่มฤกษ์นี้ฤกษ์นี้ฤกษ์นี้เนี่ยมันจะส่งผลยังไงส่งผลให้ drop ส่งผลให้สว่างส่งผลให้เจิดจ้าจรัสอย่างเงี้ยมันจะบอกได้หมดนะอันนี้ถือว่าสุดยอดนะวิชาโหราศาสตร์ถ้าเราเรียนรู้ลึกซึ้งเข้าใจจริงๆและท่านสามารถที่หาเงินได้จากดวงดาวอย่างแท้จริงนะอันนี้ก็สาระดีๆจากโหราศาสตร์นำมาพูดคุยก็ให้ท่านได้เข้าใจแล้วก็ท่านได้ติดตามได้นะอันนี้สาระดีๆขอบคุณน้ำมันมาบายูนะใสเด้งดึงอย่างนี้นะอ้าว ก็ วันนี้วันอาทิตย์นะวางใจใส่ตังรอเด้งนะตามนี้เลยนะวางใจใส่ตังรอเด้งนะแต่วันที่สิบหกนี้ผมจะเอาไปพูดวันที่สิบห้าก่อนนะแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ท่านดูแต่ว่าเดี๋ยวท่านไปติดตามทางช่องอ่าส่องฟ้าพารวยด้วยนะผมจะเอาไปวิเคราะห์วันนี้ว่าจะขึ้นวิเคราะห์ทางนั้นให้ท่านแล้วนะวันนี้นะว่าจะขึ้นว่าผมกำลังจะทำแล้วก็ส่งให้แอดมินเขาขึ้นไปนะครับอันนั้นก็เดี๋ยวท่านก็ไปติดตามด้วยอย่าลืมไปติดตามแล้วก็กดแชร์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะแล้วก็ช่องนี้ก็อย่าลืมก่อนที่ติดตามทางคลิปดีๆก็อย่าลืมนะท่านจะมีโชคมีลาภได้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้หน่อยแชร์ไปในเพื่อนฝูงมิตรสหายแชร์ไปปุ๊บแชร์ความรวยคนอื่นท่านก็จะรวยด้วยนะตามนั้นนะครับ <laughs> อ้าวว่าไปตามนี้อ้าวอันนี้ก็มาพูดให้ท่านฟังนะแต่รายละเอียดต่างๆไม่ได้พูดมากนะครับเพราะว่ามันก็ใช้เวลาเยอะไงอ่ะกลับมาดูวันนี้เลยแล้วกันนะมาดูสายรีเลทวันนี้เลยกัน เอาวันนี้ถ้าใช้หลักวิชาแบบเมื่อกี้ ท่านดูใช้หลักวิชาแบบเมื่อกี้นะ หลักวิชาแบบเมื่อกี้ก็ยังมีสามกับสองนะสามกับสอง สามนี่ได้ impetus ใช่ป่ะอ่าสามไม่ใช่ได้ เอ็ม ทู ดี พอสามได้ เอ็ม ทู ดี ปุ๊บท่านก็ยึดสามไว้ก่อนก็ได้ใช่ไหมอ่าเนี่ยยึดสามไว้ก่อนก็ได้สามได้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 รับแรงสนับสนุนจากอาทิตย์ได้รับแรงสนับสนุนจากอังคารแล้วก็ยังส่งแรงไปถึงเลขห้าด้วยนะแต่ว่าดาวที่มีมีแรงกับเลขสามนี่จะต้องอยู่เรือนที่แปดในเรือนที่แปดคือเจ็ดนั่นเองก็ดาวเสาร์คือเจ็ดนั่นเองนะเพราะนั้นเจ็ดก็มีแรงวันนี้เจ็ดมีแรงถ้าเอาวิเคราะห์ตามนี้อันนี้มันจะเป็นเรื่องละเอียดนิดหนึ่งนะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใช้ความละเอียดใช้ความยุ่งยากนิดหน่อยแต่มันไม่ถึงยากแต่เป็นความยุ่งยากแต่ไม่ใช่ความยากนะเป็นความยุ่งยากถ้าเราเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะต้องโยงอะไรหลายๆอย่างเข้ามานะก็ต้องใช้ศาสตร์ที่มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์มากพอสมควรเหมือนกันอย่างนี้นะเอาไปโยงกับอะไรหลักเราก็ไปไปโยงกับดาวที่ส่งกระแสกำลังหกสี่เงี้ยถือว่าเป็นดาวที่ส่งกระแสถึงแปดถึงเก้านะหกสี่เป็นดาวส่งกระแสถึงแปดถึงเก้าไงเพราะนั้นดาวแปดก็เป็นดาวด้วยเพราะนั้นแปดก็จะได้รับแรงสนับสนุนจากสี่รับแรงสนับสนุนจากเก้ารับแรงสนับสนุนจากหกเนี่ยเพราะนั้นก็เป็นได้สาม แปด สอง แปดอย่างเงี้ยเจ็ด แปด หนึ่ง แปดเงี้ยเป็นได้นะอย่างเงี้ยเป็นได้เลยครับพอยึดแปดอ้อแปดเป็น แอล ดี ด้วยต่างหากอย่างงี้นะหรือหก แปดอย่างงี้ก็มีมีแรงแนวโน้มมานะแต่ว่าท่านก็ไปดูตัวอื่นด้วยที่ผมสอนท่านไปแล้วนะอันนี้ก็เรียกว่าตัว relate relate นี้วันนี้เราเจอเหมือคือหกใช่ไหมอ้าวหกนี่สำคัญนะวันเนี้ยหกนี่ก็สำคัญเลยครับหกอะไรเนี่ยท่านไปดูตรงนี้นี่ก็มีหก สาม หก สอง หก หนึ่งเห็นไหมเนี่ยหก สาม หก สอง หก หนึ่งก็อยู่ประมาณนี้ครับ หก สาม หก สอง หก หนึ่งเพราะเจอหกหมื่นนะถ้าหก หนึ่งก็โอเคจัดเต็มได้นะหก หนึ่งจัดเต็มนะเพราะที่จะว่าหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยเป็น แอล ดี งั้นเจอหก หนึ่งแต่หก หนึ่งเราไม่เจอเจอเจอ relate อยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ยสามกับหนึ่งเนี่ยเจอ relate อยู่ตัวหนึ่งก็ได้หก สาม หก หนึ่งนั่นแหละถ้าเอาตัว relate มันมาเข้าเกี่ยวข้องนะเอาตัว relate มาเกี่ยวข้องนะ ทีนี้ถ้าก็ดูด้วยหกนี่รับแรงสนับสนุนจากเก้าใช่ไหมหกนี่ได้แรงได้รับแรงสนับสนุนจากเก้าไงหกนี่ได้รับแรงสนับสนุนจากเก้าแล้วก็อ่าหกนี่ได้รับแรงสนับสนุนจากเก้านะอ้าวอืมได้รับแรงสนับสนุนจากเก้าได้โทรกลับได้โทรกลับได้โทรกลับอ่านคลิปอยู่นะได้โทรกลับได้โทรกลับจ้ะ อืม นะตามนั้นแหละกันนะก็ว่าว่าตามนี้เนี่ยคือลักษณะการที่เราวิเคราะห์ตรงนี้มีความรู้ทางด้านโหราศาสตร์แล้วก็วิเคราะห์ได้ใช่ไหมส่วนที่ผมเคยสอนไปตัว rest point ตัว rest R ตัวตัวก็เรียกว่าจุด rest point จุด อาร์ เอส rest point rest home rest house อะไรพวกนี้มันมีผลหมดนะมันมีผลหมดถ้าท่านเข้าใจแล้วดึงมาได้หมดนะถ้าท่านยังไม่ลืมนะที่สอนไปแล้วยังไม่ลืมเนี่ยท่านก็ดึงมาใช้ได้นะอ่าตัว red home red point คืออะไรวะเนี่ย red home red point red home คือ red point ก็คือเจ็ดนะ red home คือแปดนะอ่า red point ก็คืออ่า red point ก็คือเจ็ดกับหนึ่ง red home คือแปด อาร์ เอส ก็คือแปดกับหกอย่างเงี้ยก็เจอแปดก็แปด เจ็ด แปด หนึ่งงี้ก็ได้นะถ้าเอาความรู้ตรงนี้ใส่เข้าไปนะก็เจอแปดอยู่ดีอ่ะแล้วก็เจอหกตัวนี้หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หนึ่งเงี้ยก็ได้นะหก แปด เจ็ดเงี้ยหก แปด หนึ่งเงี้ยก็ได้นะแต่ไม่เล่นไปใส่ไปอ่ะอันนี้ก็วิเคราะห์ให้ท่านดูตามนี้ไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากตะโลกของเราเมื่อวานนี้ก็มาเต็มนะวิเคราะห์เจาะจากตะโลกเก้า เจ็ดได้เต็มนะหก สี่ด้วย หกสี่เป็นตัวที่ท่านใดที่ติดตามทาง Executive Channel ผมเมื่อคืนเมื่อวานนี้ผมขึ้น Executive Channel ให้นะท่านที่ติดตามก็ Executive Channel จะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่วันนี้ท่านอยากจะเข้าไปติดตามทาง Executive Channel แบบเมื่อวานก็ท่านต้องสมัครเป็นสมาชิกนะครับเมื่อวานบังเอิญมันมีช่องมันมีปัญหาไงผมก็เลยขึ้นเป็นสาธารณะให้ท่านไปนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะแก้ไขและท่านใดที่เป็นสมาชิกอยู่จะเข้าไปติดตามทางสมาชิกได้นะการติดตามทาง Executive Channel ท่านก็เข้าไปในช่องนี้แหละ AHi Channel นี่แหละกดไปที่โปรไฟล์แล้วก็ไปกดที่ Playlist เลือกที่ Playlist เลือกที่ Executive Channel นะท่านก็เลือกวันได้เลยครับนะตามนั้นนะถ้าเป็นสมาชิกเท่านั้นนะถึงจะเลือกฟังได้นะครับเลือกดูได้นะ ถ้าไม่ได้ติดตามเป็นสมาชิกไม่ไปสมัครเป็นสมาชิกท่านก็จะดูไม่ได้อ้าวอันนี้วันนี้มาตามนี้นะวิเคราะห์เจาะจัดตระบบหกกับหนึ่งทำเราได้ตังค์โอเดสก็คือสูงกับหนึ่งก็เจอหนึ่งอะครับมันเจอหนึ่งไม่มีอะไรนี่เจอหนึ่งไม่มีอะไรเนี่ยครับก็หนึ่งแปดตัวเดียวเลยหนึ่งแปดตัวเดียวเลยจะมาไหมล่ะ <laughs> โอ้ยเสียวแล้วเกินหนึ่งแปดตัวเดียวนี่ หนึ่งแปดตัวเดียวสองหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดเนี่ยจะมาไหมเนี่ยโอ้ยเนาะ <laughs> ท่านอย่าเชื่อผมมากนะว่าจริงๆมันก็เป็นแค่หนึ่งแปดตัวเดียวเลยวันนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัว เค เอ็น ก็หกกับหนึ่งแล้วก็ตัว อาร์ เอส ก็คืออ่าหกกับแปดเนี่ยทีนี้ถ้าหกไม่มาก็หนึ่งแปดเต็มเต็มเลยหนึ่งก็เป็น โอ เอส ด้วย ดี เอ็ม วาย ไงโอ้ก็หนึ่งแปดนะครับจะทำยังไงได้หนึ่งแปด <laughs> เด้อพี่น้องดึงแปดเฮ้ยหนึ่งแปดไม่ใช่ดึง <laughs> หนึ่งแปดหนึ่งแปดเนี่ยไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่เชื่ออย่าเชื่อผมนะอย่าเชื่อผมนะไอ้ตามนี่ละกันเพราะว่าอะไรก็ต้องไปดูตัวนี้นะดูตัวอะไรด้วยนะดูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะหลายตัวแต่ว่าหนึ่งแปดโอเคถ้าก็สองหนึ่งแปดเนี่ยผมก็จัดไว้สองหนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งแปดนี่แหละถ้าจะมานะแต่ว่านี้นี่ผมวางตามระบบก็คือถ้าหกไม่มาก็หนึ่งแปดถ้าหกมาล่ะอาจารย์ถ้าหกมาท่านเอาหกไปทำอะไรก็ได้นี่แต่วางนี่ผมวางหกสอง หกเจ็ด หกศูนย์ไงหกสอง หกเจ็ด หกศูนย์เนี่ยผมก็วางไว้ตามนี้หกสอง หกเจ็ด หกศูนย์นี่อ้าววางเลยหกสอง หกเจ็ด หกศูนย์ <laughs> วันนี้ท่านอยู่ยามเลยนะหกสอง หกเจ็ด หกศูนย์เนี่ยยามมีหรือเปล่าเนี่ยเออ มาตามนี้แหละนะก็ว่าท่านดู J ดู ดี เจ อาร์ ด้วยดู เจ อาร์ ด้วยดู ดี เจ อาร์ ด้วยนะแล้วก็ในแต่ว่าในสายหวานยาวไม่มีหกสองเลยนะเออมันหายไปไหน <laughs> มีแต่หกอะไรเนี่ยมีแต่หกเจ็ดกับหก หกสี่ หกศูนย์ก็ไม่มี <laughs> เออมีแต่หกเจ็ดเออหรือจะเป็นยังไง <laughs> หรือจะเป็นยังไงหกเจ็ดหกสองนะหกเจ็ดหกสองแต่ว่าหนึ่งแปดถ้าหกไม่มาก็หนึ่งแปดนะครับถ้าหกมาก็หกสอง หกเจ็ด หกศูนย์เนี่ยผมวางไว้ตามนี้จะมาตามที่ผมวางไว้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้สายอ่าเขาเรียกว่าสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบถ้าหกมาท่านเอาหกไปทำอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านสะดวกสบายอ่าจะเอาหกไปเขมรตีลังกาหวานไปตามใจที่ท่านชอบนะแต่ว่าตามนั้นแต่หกไม่มากันหนึ่งแปดขอให้หกไม่มาได้หนึ่งแปดมานะขอให้หกไม่มาหรือเปล่าหกจะมาไหม หกไม่มาก็หนึ่งแปดแต่ผมชอบหนึ่งแปด แต่แต่บางคนก็บอกอาจารย์ชอบหนึ่งแปดใช่ไหม หนูจะไปหนึ่งเก้า อะไรเนี่ยโอ้ยคน เขาให้หนึ่งแปดแล้วจะไปหนึ่งเก้า มันได้ยังไงมันได้ยังไงอย่างเงี้ยเออมันได้ยังไงมันไม่ได้ มันต้องเป็นหนึ่งแปดนะอ้าวตามนั้นแล้วกันนะอย่าเชื่อผมมากนะอ้าวว่าไปตามนี้ครับก็ฟังไปอ่าก็ท่านมีความรู้อยู่แล้วใช่ไหมไว้ใจใส่ตังรอเด้งนี่หลักการของเราง่ายๆเลยไว้ใจใส่ตังรอเด้งนะแล้วก็เป็นหลักง่ายๆเลยนะครับอันนี้คือตามระบบนะระบบครับหกกับหนึ่งทำเราได้ตังโอ้ยได้ศูนย์กับหนึ่งเจอหนึ่งครับเจอหนึ่งก็หนึ่งแปดไม่มีอะไรเลยครับก็ว่าไปตามสองหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งแปดว่าไปตามนี้นะจะมาตามที่ผมว่าหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งถ้าไปดูกันกลุ่มแบบกลุ่มดาวในในช่อง อาร์ Executive Channel ด้วยนะไปดูในตรงนั้นใน Executive Channel ด้วยว่าตามนี้นะ อย่าเชื่อผมมากนะผมก็วิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักวิจัยสงครามสูตรรงโชควิทยาลงธาตุนั่นแหละแต่ท่านใดมีความรู้ท่านใดที่ศึกษาเรียนรู้ไปแล้วท่านจะเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างนะเพราะว่าปัญญานังรัตนังนรานังปัญญาเป็นแก้วสารพัดนึกของมนุษย์ไงปัญญาจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้แต่สิ่งที่เหนือปัญญาก่อนที่ทำให้เราเกิดปัญญาศึกษาอย่างแท้จริงได้นั่นคือความศรัทธา ความศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยมันก็เป็นที่จะเกี่ยวนำเหนี่ยวนำท่านพาไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้นะคือความศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยนะมันจะเหนี่ยวนำท่านก็เรียกว่าเหนี่ยวนำพาท่านไปสู่ความยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จที่รุ่งเรืองตามที่ท่านปรารถนาได้ทุกประการเลยนะโดยเฉพาะเรื่องของตั้งจิตอธิษฐานกับเทพอรุณนี้ผมถือว่าสุดยอดมากๆเทพอรุณนี้ผมถือว่าสุดยอดมากๆนะส่วนท่านใดที่จะไปวันนั้นเราก็จะไปเช้าๆเราก็จะมาตื่นรับอารมณ์เทพเทพอรุณแบบสุดยอดในวันที่ห้าที่หกนะวันที่ห้าที่หกวันที่หกก็ถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลด้วยนะเป็นวันที่คงเป็นมงคลดีด้วยนะวันที่หกอ่ะใช่ไหมวันที่หกนี่เป็นวันที่สวยงามมากเลยนะนะถือว่าสุดยอดมากๆนะอ้าวตามนั้นแล้วกันนะว่าไปตามนี้นะอ้าวก็ติดตามได้นะทางช่องเอกติด Channel ก็สมัครเป็นสมาชิกนะครับศูนย์หกสี่ สองหกแปด แปดหนึ่งศูนย์แล้วก็ add ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปด B A N M O R D O O หนึ่งเก้าแปดครับนั่นคือ ไอ ดี ไลน์นะก็ add แล้วก็แจ้งไปแล้วก็ทักไปนะครับตามนั้นขอให้ทุกท่านมีความสุขครับทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ใจใจเราเป็นอย่างนั้นจิตเราเป็นยังไงอ่าก็ชีวิตเราก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับนะข้างในท่านเป็นยังไงข้างนอกท่านจะเป็นอย่างนั้นความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยจะปรากฏเกิดขึ้นข้างในท่านก่อนเมื่อท่านยินดีกับความรุ่งเรืองร่ำรวยที่เกิดขึ้นภายในของท่านแล้วนะแล้วความมั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยนั่นแหละครับมันจะผลักดันออกมาเป็นกายภาพจะเป็นความรุ่งเรืองร่ำรวยภายนอกของท่านได้อย่างแท้จริงชัดเจนมากๆนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขวันอาทิตย์อย่าคิดมากนะไว้ใจดาวนะวางใจใส่ตังรอเด้งขอให้มีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ